นี่มาเรื่องที่2นะครับเรื่องที่2ของบทที่2นะครับเรื่องที่2จะเป็น เรื่องของความหมายของเลขยกกำลังนะครับเรื่องที่2นะครับอ่านให้ออกนะครับ ครูคณิตศาสตร์นะครับไม่ใช่ครูภาษาไทยอย่าไปซีเรียสนะครับอ่านไม่ออก ความหมายของเลขยกกำลังนะครับ เลขยกกำลังเนี่ย ทุกคนก็จะทราบนะครับว่า เวลาเราคูณตัวของมันเองอย่างเช่น2คูณ2เป็น4 4คูณ2เป็น6 6คูณ2เป็น12อะไรนี้เขาเรียกเอา2ตัวเดียวแล้วก็เขียนเป็นเลขชี้กำลังนะครับ มันจะมีนิยามนะครับเดี๋ยวเรามาดูนิยามกันว่าเลขยกกำลังมีนิยามอย่างไรนะครับ บทนิยามของเลขยกกำลังนะครับเช่น a กำลัง n นะครับ เท่ากับ a คูณ a คูณ a จุดจุดจุดคูณ a นะครับ ผมทำปีกกาไว้ทั้งหมดนี้มีทั้งหมด a ตัว n คืออะไรนะครับ n คือจำนวนนับเป็นค่าใดๆนะครับเป็นจำนวนนับจะเป็นทั้งจำนวนเต็มลบหรือเต็มบวกนะครับแต่ถ้า n เป็น0เลขยกกำลังจะเป็น1ทันที a เท่ากับ1นะครับ ในกรณีที่ มีทั้งหมด n ตัวนะครับไม่ใช่9นะ จุดๆคือหมายความว่าจำนวนจริงใดๆนะครับเนี่ยฮะจำนวนนับใดๆ n ใดๆมีกี่ตัว นะครับ เขาเรียกว่า a นะครับ a ตัวนี้เท่ากับ เลขฐานเป็นฐานนะครับ n เท่ากับเลขชี้กำลังนะครับ ให้นักศึกษานะครับดูมีหนังสือดูจากคลิปแล้วก็ไปดูหนังสือประกอบไปพร้อมๆกันนะครับคลิปของคุณครูที่ทำไว้เนี่ยนะอาจารย์ที่ทำไว้เนี่ย เราจะปักหมุดไว้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเรียนสดนะครับดูซ้ำได้ดูบ่อยได้แต่ว่าต้องมีงานส่งก่อนสอบปลายภาคนะครับจะมีทั้งหมด9บทนะครับแล้วก็9แบบฝึกหัดทั้งฝึกหัดก่อนเรียนและหลังเรียนนะครับเดี๋ยวคุณครูแอลนะฮะจะให้แบบฝึกหัดไปแล้วก็ครูแอลก็จะรวบรวมส่งวิชาคณิตศาสตร์คะแนนส่งให้กับคุณครูประจำกลุ่มนะครับ โอเคครับ สมมติว่า A นะครับเป็นฐานนะครับ A เท่ากับ2นะครับ B เท่ากับ2นะครับทั้งผมสมมุตินะเอ้ยไม่ใช่ B n นะครับ n เท่ากับ2นี่คือสมมุติ A กำลัง n เท่ากับ2กำลัง2เท่ากับ2คูณกัน2ครั้งนะครับเห็นไหมครับ มันก็จะเท่า a จะเท่ากับ 4นะครับ a เป็น2นะครับ คำตอบคือเท่ากับ4นะครับเห็นไหมครับนี่คือการกำลังถ้าเราเปลี่ยนตัวเลขนะครับก็เปลี่ยนค่านะครับเปลี่ยนค่าของมันไปด้วยนะครับมันก็จะได้เลขมากขึ้นนะครับ ตัวอย่างนะครับอย่างตัวอย่างในหนังสือเขาเอา2กำลัง5นะครับนั่นหมายความว่า2คูณ5ไม่ใช่นะครับ2คูณกัน5ครั้งนะครับ ไหนใครยังทำไม่เป็น2 2เป็น4 4 2เป็น8 8 2 16 16 2เป็น32นะครับ32ถ้าเรากรณีเราเปลี่ยนตัวเลขอื่นๆก็ให้ทำตามนี้นะครับมันจะคูณตัวของมันเองไปจำนวนกี่ครั้งกี่ครั้งนะครับโดยจากตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกรณีถ้า-2ล่ะ-2กำลัง5เอา คุณสมบัติของการคูณนะครับอย่างหนึ่งก็คือนะครับลบคูณลบเท่ากับบวกนะครับ ลบคูณบวกเท่ากับลบ นะครับนักศึกษาจำนิยามนี้ไว้เวลามันมีข้อสอบเนี่ยนะนักศึกษาส่วนใหญ่จะพลาดกันตรงนี้แล้วก็ นักศึกษาเนี่ยมันจะมีแนวคิดง่ายๆนะครับ แนวคิดง่ายๆก็คือว่า กำลัง5เนี่ย มันจะเป็นลบหรือจะเป็นบวกคำตอบสุดท้ายมันนะลองคิดดูนะ เดี๋ยวครูจะสอนเอา ดูนะครับ-2คูณ-2คูณ-2คูณ-2 1 2 3 4คูณ-2นะครับเท่ากับเอ้า นักศึกษาดูนะ ดูช้าๆ-2คูณ-2เท่ากับ บวก4นะครับบวก4เอาเห็นไหมบวก4คูณลบอ่ะเห็นไหม บวก4คูณ-2เท่ากับ4 2 4 2เป็น8เป็นลบ8อ้าวลบแล้ว ลบคูณลบ8คูณ-2 8 2 16เป็นบวก16เห็นไหมบวกแล้วคูณลบ บวกคูณลบเป็นลบ16 2เป็น32เท่ากับลบ32เห็นไหมครับ วิธีการง่ายๆจะให้รู้ว่าคำตอบสุดท้ายจะเป็นติดลบหรือบวกให้ดูที่เลขยกกำลังเลขชี้กำลังนะครับถ้า-2เป็นเลขคู่ นะครับกำลังชี้เลขชี้กำลังเป็นเลขคู่นะครับจะเท่ากับว่าการคูณนะครับสมมติว่าเอายกตัวอย่าง-2คูณ-2คูณ-2คูณ-2นะครับคูณ-2เห็นไหมครับ4ลบคูณลบเป็นบวกครับ เป็น4 4คูณลบ บวก4คูณลบ2 4 2เป็น8ลบ8ไหมสุดท้ายมันก็จะมาลบ ลบคูณลบอันสุดท้ายเท่ากับ16เห็นไหมครับแต่ถ้าตัวท้ายเป็นเลขคี่เมื่อไหร่ตัวนี้จะเป็นติดลบเลขชี้กำลังเป็นเลขคี่จะติดลบนะครับ เดี๋ยว